สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Eden หนังเรื่องนี้ถูกสร้างจากเหตุการณ์จริงอันน่าจดจำของกลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยุโรปที่หนีความวุ่นวายจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ได้มุ่งหน้าไปยังเกาะร้างกลางมหาสมุทรที่มีชื่อว่าเกาะฟลอเรนาซึ่งตั้งอยู่ในหมู่เกาะกาลาปากอสแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไงในโลกที่ไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจแต่สิ่งที่รอเขาอยู่ไม่ใช่สวรรค์ตามที่ฝันกันไว้แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเอกสารบันทึกจริงภาพถ่ายเก่าและบันทึกปากคำของผู้รอดชีวิตจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรื่องราวนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งความหึงหวงการหลอกลวงและเหตุการณ์ลึกลับบางอย่างที่ไม่มีคำอธิบายจนมาถึงทุกวันนี้ หนังเปิดเรื่องมาที่ดอกเตอร์ลิเตอร์ชายผู้อพยพมาพร้อมกับภรรยาที่ชื่อว่าโดล่าเพื่อมาตั้งถิ่นฐานใหม่ที่หมู่เกาะฟลอเรนาหมู่เกาะของกาลาปากอสพวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นแค่สองคนเท่านั้นนะครับลิเตอร์นี่เป็นนักเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาใช้ชีวิตที่ห่างไกลจากกฎเกณฑ์ทุกอย่างจนอยู่มาวันหนึ่งก็มีครอบครัวเดินทางมาโดยเรือกำลังอพยพมาเหมือนกันในเรือลำนั้นคือครอบครัวของไฮและแฮร์รี่ลูกชายของเขาส่วนตัวของไฮก็มีภรรยาใหม่ที่ชื่อว่ามาร์กาเร็ตเธอเดินทางมาพร้อมกับไฮและแฮร์รี่ด้วยระหว่างที่เดินทางมาร์กาเร็ตก็เมาเรือมากนะครับแล้วเธอก็นึกถึงแม่อยู่ตลอดเวลา แล้วพอมาถึงเป้าหมายที่เกาะฟลอรินามาร์กาเร็ตก็พบว่าที่นี่มันไม่ใช่สวรรค์ในแบบที่เธอวาดฝันเอาไว้ไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยพวกเขายกกระเป๋าและของใช้ที่จำเป็นลงมาจากเรือด้วย แล้วจากนั้นทั้งสามคนก็มุ่งหน้าไปที่บ้านหลังหนึ่งของลิกเตอร์และโดล่าซึ่งก็เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ไม่แข็งแรงมากนักสร้างอยู่ในเกาะเพียงหลังเดียวไฮได้พาทุกคนไปทักทายกับครอบครัวของลิกเตอร์และก็ได้เจอกับพวกเขาทั้งสองคนไฮได้แนะนำตัวว่าเขาอพยพมาที่นี่เพื่อจะมาอยู่อาศัยเหมือนกับลิกเตอร์ซึ่งเขาเคยอ่านในหนังสือที่เขียนเอาไว้ว่าลิกเตอร์ได้อพยพมาอยู่อาศัยที่นี่จนกลายเป็นผู้รอดชีวิตจากสงครามเขาก็เลยพาแฮร์รี่และมาร์กาเร็ตมาอยู่ที่นี่ด้วยเขารู้ดีว่าถ้ายังอยู่ในเยอรมันท่ามกลางสงครามแบบนี้แฮร์รี่ลูกชายของเขาอาจจะไม่มีทางรอดแน่ๆเพราะว่าแฮร์รี่เป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็มีสุขภาพไม่แข็งแรงเขาเลยเลือกที่จะอยู่กับธรรมชาติมากกว่าแล้วไฮก็ยังชื่นชมความกล้าหาญของลิกเตอร์นะครับที่เขายอมถอนฟันออกจนหมดปากเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายดายในการใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ส่วนลิกเตอร์เขาก็อยู่ที่นี่กับโดล่ามานานเพราะว่าอยากพาโดล่าออกมาจากเมืองที่มีแต่สงครามอยากรักษาอาการป่วยของภรรยาไม่คิดว่าจะมีคนเดินทางมาอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆด้วยกับพวกเขาพวกเขาอยากอยู่ห่างไกลผู้คนเพียงสองคนมากกว่าจริงๆแต่ด้วยที่ไฮเป็นแฟนหนังสือตัวยงและก็ยังชื่นชมลิกเตอร์มากๆเขาก็เลยต้องจำใจพาไฮไปดูวิถีชีวิตที่เขาและโดล่าน่ะอาศัยอยู่ว่ามันเป็นยังไงซึ่งมันก็ไม่ได้สบายอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้ที่นี่ไม่มีอาหารพวกเขาต้องกินมังสวิรัติปลูกผักเอาไว้กินพอประทังชีวิตส่วนน้ำก็ยังหายากลิกเตอร์ต้องรองน้ำฝนเอาไว้เพื่อใช้งานอย่างประหยัด จากนั้นครอบครัวของไฮก็ยืมลาตัวหนึ่งของโดล่านะครับเพื่อช่วยแบกข้าวของไปที่แห่งหนึ่งที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับถ้ำลิกเตอร์แนะนำให้ครอบครัวของไฮนอนที่นี่ซึ่งที่ถ้ำแห่งนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากฝนหยดลงมาตามซอกหินเล็กๆเท่านั้นพอลิกเตอร์กลับมาถึงบ้านเขาก็บอกกับดอลล่าว่าไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวพวกเขาก็คงจะจากไปเองเพราะที่นี่มันลำบากกว่าที่พวกเขาคิดไว้มากแล้ววันต่อมานะครับทั้งไฮและมาร์เกรตก็พยายามสร้างที่อยู่อาศัยของพวกเขาแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่าที่ดินตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างแห้งแล้งขาดน้ำขาดอาหารพวกเขาก็เลยขุดบ่อตัดไม้เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตแต่ที่หนักที่สุดก็คือพวกเขาต้องคอยดูแลแฮร์รี่ที่นอนป่วยอยู่เป็นด้วยนั่นเอง แล้วพอเสร็จจากงานวันหนึ่งมาร์กาเร็ตก็ได้บอกกับไฮว่าประจำเดือนของเธอไม่มาสามเดือนแล้วมาร์กาเร็ตเธอกำลังจะสื่อว่าเธอกำลังท้องแต่แววตาของไฮในช่วงแรกๆนะครับก็รู้สึกดีใจได้ไม่นานแล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเพราะการมีชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้การมีลูกเพิ่มอีกคนเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากมาร์กาเร็ตก็เลยมักจะยืมลาของโดล่าบ่อยๆเพื่อเป็นยานพาหนะช่วยแบกของแต่โดล่าก็ไม่ค่อยจะให้ยืมนะครับเพราะโดล่าไม่ค่อยชอบที่ครอบครัวของเธอมาอยู่ที่นี่แล้วพอมาร์กาเร็ตเดินออกจากบ้านไปแล้วพวกเขาก็มีเซ็กกันอย่างธรรมชาติของมนุษย์กันต่อไป แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อมีบุคคลกลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาที่เกาะฟลอริดาเหมือนกันนำทีมโดยบารอนเนสหญิงสาวมหาเศรษฐีที่ตั้งใจเดินทางมาที่นี่เพื่อตั้งถิ่นฐานเธอกับลูกน้องเดินทางเข้ามาคุยกับลิกเตอร์และโดล่าเพื่อจะแนะนำตัวซึ่งมันก็เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโดล่าเธอไม่ค่อยชอบมีเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่เธอตั้งใจจะหนีออกจากเยอรมันมาที่นี่ก็เพราะอยากอยู่ห่างไกลผู้คนการมีคนตามมาเธอก็เลยไม่ค่อยพอใจนักเธอบอกว่าเธอได้อ่านหนังสือของลิกเตอร์ที่เขาเขียนเอาไว้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ฝืนธรรมชาติแล้วกล้าออกมาตั้งถิ่นฐานด้วยตัวเอง จากนั้นบารอนเนสก็ได้ถามหาลิกเตอร์ว่าเขาอยู่ที่ไหน ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เขาเพิ่งลุกออกจากเตียงมาพอดี ทั้งที่เขายังไม่ได้ใส่กางเกง สมกับที่เขาว่าอยู่ป่ามานานแล้วจริงๆ บารอนเนสก็เลยยิ้มเยาะคนทั้งสองคน ว่าบางครั้งอ่ะแค่ตรรกะและทฤษฎีนั้นน่ะมันไม่ได้ช่วยให้อิ่มได้เสมอไปหรอกนะ แต่ว่าลิกเตอร์ก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมา เขาถามไปว่าแล้วคณะของบารอนเนสตั้งแคมป์อยู่ที่ไหน เธอก็เลยบอกว่าตั้งอยู่ที่ริมชายหาด ลิกเตอร์ก็เลยบอกกับเธอว่าแถวนั้นน่ะไม่ค่อยจะมีน้ำจืดนะ เขาจะพาเธอไปหาแหล่งน้ำจืดเอง จนกระทั่งบารอนเนสได้มาเจอแหล่งน้ำจืดจริงๆ เธอบอกบลูดี้วิศวกรและก็คู่ขาส่วนตัวของเธอ พวกเขาลงไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำมันนั้น โดยไม่รู้ว่ามันคือบ่อน้ำของมาร์กาเร็ตและไฮที่พวกเขาได้ขุดเอาไว้ จนมาร์กาเร็ตต้องรีบวิ่งมาห้าม เพราะเธอขุดบ่อน้ำเอาไว้ใช้ ลูดี้กับบาโลเนสก็เลยรีบวิ่งขึ้นจากน้ำและแนะนำตัวว่าพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านใหม่ ที่มาอาศัยอยู่แถวๆชายหาด นอกจากลูดี้แล้วนะครับ บาโลเนสก็ยังมีโรเบิร์ตเป็นผู้ช่วยและก็เป็นชายชู้ของเธออีกคนหนึ่งด้วย แล้วตอนนี้นะครับมาร์กาเร็ตก็อาศัยอยู่บนถ้ำตอนนี้ทั้งสามครอบครัวอาศัยอยู่บนเกาะฟลอริดาด้วยกัน แต่ดูเหมือนทั้งสามครอบครัวจะเริ่มกลั่นแกล้งกันไปมา ลิกเตอร์บอกให้บาโลเนสให้ไปบุกรุกแหล่งน้ำของไฮ ส่วนบาโลเนสก็แกล้งไฮกับลิกเตอร์ให้เข้าใจผิดกัน ว่าไฮได้มาแอบอ่านจดหมายของลิกเตอร์ โดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาต นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ทั้งสามครอบครัวนะครับ เริ่มไม่ลงรอยกันแล้ว แล้วหลังจากนั้นไฮก็ไปหาบาโลเนสที่ชายหาด ตั้งใจจะไปถามเพื่อเคลียร์ใจตรงๆ ว่าเธอต้องการอะไรถึงมาที่นี่ บาโลเนสก็บอกว่าพวกเราทั้งหมดน่ะต่างก็ไม่มีใครพอใจกันทั้งนั้นแหละ แล้วบาโลเนสก็ได้บอกกับไฮไปว่า เธอเป็นเศรษฐีนี เธอจะเนรมิตที่นี่ให้กลายเป็นโรงแรมกลางเกาะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว และมันก็จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับเธออย่างแน่นอนในอนาคตไฮก็เลยถามเธอย้ำๆไปนะครับ ว่าเธอจะทำจริงๆเหรอ เพราะว่ามันดูเป็นไปไม่ได้เลย บนเกาะแห่งนี้แทบจะไม่มีทรัพยากรอะไร แต่บารอนเนสก็ยังยืนยันอยู่ดี ว่าเธอจะยังทำต่อ แล้วในวันต่อมาบารอนเนสก็สร้างความวุ่นวายอีกแล้ว เธอปล่อยให้หมูป่าเข้ามาทำลายแปลงผักของลิกเตอร์จนหมด ลิกเตอร์ก็ไล่พวกมันไปนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้ว เธอยังเยาะเย้ยว่าพอลิกเตอร์ไม่มีปืนก็เลยทำไม่ได้ ต้องปล่อยให้แปลงผักตัวเองถูกทำลายไป ส่วนไฮกับมาร์กาเร็ตพวกเขาก็พยายามไม่ยุ่งกับใครนะครับ พวกเขาได้ดักวัวไว้ตัวหนึ่งเพื่อจะรีดนมเอานมมากินเท่านั้น ต่างคนต่างพยายามเอาชีวิตรอดในแบบของตัวเอง และพยายามที่จะครอบครองอาณาจักรบนเกาะแห่งนี้ให้ได้ โดยบางครั้งมันก็ไร้ซึ่งศีลธรรมและกฎเกณฑ์ใดๆ ใครอยากจะทำอะไรก็ได้บนเกาะแห่งนี้ เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่มาร์กาเร็ตกำลังชื่นชมต้นผักที่กำลังแตกดอกออกผลอยู่นั้น บาโรเนสกับพวกก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆถ้ำของเธอนะครับ บาโรเนสบอกว่าทำไมมาร์กาเร็ตถึงตัดสินใจแต่งงานกับไฮทั้งที่ไฮน่ะเป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเธอ เพราะว่าเขารวยหรือว่าเขาเก่งเรื่องเซ็ก แต่มาร์กาเร็ตก็ได้ตอบกลับไปว่าเพราะไฮนั้นรักและขอเธอแต่งงาน แล้วตอนนี้เธอก็อยากอยู่อย่างสงบ เพราะว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ พอได้ฟังแบบนั้นนะครับ บาโรเนสก็ดูตกใจมาก เพราะเธอคิดว่าการมีลูกภายใต้สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันคงจะลำบากแน่ๆแต่เธอก็ยังยินดีกับมาร์กาเร็ตไป และเกาะแห่งนี้ก็คงจะมีเด็กเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหลายเดือนนะครับ ท้องของมาร์กาเร็ตก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ วัวที่ไฮจับเอาไว้ ตอนนี้เขากำลังแล่หนังมันออก เพื่อจะเอามันมาทำเป็นอาหาร ครอบครัวของไฮเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะพวกเขาไม่ยุ่งกับใคร และก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครด้วย พวกเขาสร้างบ้านอยู่กันเองได้ แล้ววันหนึ่งลิกเตอร์ก็ได้เดินทางมาที่บ้านของไฮนะครับ เขาเซอร์ไพรส์มากที่ครอบครัวของไฮสามารถอยู่ได้จริงๆ และการมาครั้งนี้ลิกเตอร์ก็ได้เอาไก่มาแลกกับหนังวัวของไฮด้วย ซึ่งไฮก็ยอมแลกด้วยดี ติดอยู่อย่างเดียวที่ลิกเตอร์ไม่ค่อยเห็นด้วย คือการจะมีลูก พอลิกเตอร์คิดว่าเด็กที่เกิดที่เนี่ยจะรอดได้แค่ สามถึงห้า วันเท่านั้น จนกระทั่งคืนหนึ่งลิกเตอร์ก็เอาหนังวัวที่ได้กลับมาที่บ้าน โดล่าก็สงสัยนะครับ ว่าตอนนี้พวกเขาไม่กินมังสวิรัติกันแล้วเหรอ ลิกเตอร์ก็บอกว่าแค่อยากให้ดอลล่าน่ะลองไปดูวิถีชีวิตของไฮและมาร์กาเร็ตดู ที่ในตอนแรกพวกเราคิดว่าเขาอยู่ไม่ได้ แต่ตอนนี้พวกเขากลับอยู่กันได้ มีทั้งการปลูกผักที่เติบโตได้ดี เนื้อสัตว์ที่หามาได้ และก็แหล่งน้ำที่พวกเขาพยายามขุดบ่อน้ำขึ้นมากันเองแล้วมาร์กาเร็ตที่ตั้งท้องอยู่ ก็ดูมีสุขภาพแข็งแรง มันคงไม่ใช่แค่เราสองคนเท่านั้นแล้ว ที่สามารถตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ได้ เพราะไฮกับมาร์กาเร็ตก็ทำได้เหมือนกัน ทางด้านของบาโรเนสนะครับ เธอก็ใช้ชีวิตไปแบบที่ไม่เอาจริงเอาจังอะไร มีความสุขกับเซ็กและผู้ชายทุกคนที่เธอมี จนตอนนี้อาหารที่มีก็เริ่มหมดไป ทั้งอาหารสด อาหารกระป๋อง และเหล้าที่เตรียมมาก็เริ่มหมดไปแล้วเพราะพวกเขาไม่ได้สร้างอะไรเอาไว้เลย ไม่มีสัตว์เลี้ยง ไม่มีแปลงผัก ไม่มีบ่อน้ำ พวกเขาก็เครียดกันนะครับ ว่าจะมีชีวิตอยู่กันต่อได้ยังไง ส่วนมาร์กาเร็ตก็ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มที แล้ววันนี้ไฮกับแฮร์รี่ก็ได้ออกไปล่าสัตว์ในป่า เธอเลยต้องอยู่บ้านคนเดียว ตอนนี้เธอก็เริ่มปวดท้องคลอดก่อนกำหนด แต่เธอก็พยายามอดทนเอาไว้นะครับ เพราะคิดว่าการคลอดก่อนกำหนดที่เนี่ยมันค่อนข้างอันตราย ในขณะที่ลูรี่กับโรเบิร์ตก็แอบมาค้นข้าวของของเธอมาขโมยของใช้ที่จำเป็นและอาหารจากในห้องเก็บของพวกเขาไร้ซึ่งศีลธรรมแม้ว่าจะเห็นว่าเธอกำลังจะคลอดก็ยังไม่หยุดการกระทำที่ชั่วร้ายพวกเขารีบขโมยของแล้วก็ออกไปกลับไปหาบารอนเนสบารอนเนสก็ใจร้ายมากนะครับบอกว่าไม่ต้องไปช่วยเธอหรอกจนมาร์กาเร็ตเนี่ยเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเธอจะคลอดอยู่แล้วแต่ก็ยังมีหมาป่าหลุดออกมาพวกมันจะเข้ามารุมทำร้ายและกัดเธอทั้งที่เธอกำลังจะคลอดลูกเองแล้วจู่ๆตอนนั้นน้ำคร่ำก็ได้แตกออกมาสุดท้ายเธอก็ได้ลูกชายออกมาดูโลกนะครับหมาป่าก็พยายามจะเข้ามาหาเด็กทารกแต่ว่าไฮกับแฮร์รี่กลับมาบ้านพอดีก็เลยไล่หมาป่าออกไปแต่ว่าเด็กทารกนั้นน่ะก็ไม่ยอมร้องไห้ออกมาเลยมาร์กาเร็ตคิดว่าเด็กคงจะไม่รอดแน่ๆไฮก็เลยพยายามเขย่าตัวลูกน้อยนะครับจนสุดท้ายเขาก็รอดและก็ร้องไห้ออกมาจนได้แต่ทว่ามาร์กาเร็ตนั้นอาการแย่ลงเพราะว่าเธอมีอาการรกติดในมดลูกต้องรีบเอาออกโดยด่วนที่สุดไฮก็เลยต้องไปอ้อนวอนลิกเตอร์ให้มาช่วยนะครับเพราะว่าเขาเคยเป็นหมอมาก่อนและด้วยสัญชาตญาณลิกเตอร์ก็มาช่วยจนมาร์กาเร็ตรอดออกมาจนได้แต่ก็มีคนหนึ่งที่ไม่พอใจนะครับนั่นก็คือบารอนเนสเพราะเธอคาดว่าการที่สองบ้านช่วยเหลือกันมันคงไม่เป็นผลดีกับเธอแน่ๆแล้วหลังจากที่มาร์กาเร็ตรอดชีวิตมาได้เธอก็เขียนจดหมายไปถึงแม่แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่ของเธอจะได้อ่านจดหมายที่เธอเขียนมาหรือเปล่า แล้วต่อมาบารอนเนสก็มาแสดงความยินดีกับเธอที่บ้านนะครับเพราะเธอเพิ่งได้ลูกชายตัวน้อยเป็นประชากรคนแรกของที่นี่บารอนเนสก็เลยขอเสนอเลี้ยงอาหารทุกคนหนึ่งมื้อเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองแต่ว่าไฮก็ไม่ค่อยไว้ใจเธอนะครับมาร์กาเร็ตก็คิดว่าถ้าปฏิเสธไปก็อาจจะมีเรื่องร้ายแรงกว่านี้ก็ได้ แล้วเย็นวันนั้นทุกคนรวมถึงลิกเตอร์กับโดล่าด้วยก็ได้ไปที่ที่พักของบารอนเนสเพื่อร่วมโต๊ะอาหารด้วยความจำเป็นไม่รู้ว่าเธอจะมาไหมไหนนะครับแต่ว่าพอไปถึงบารอนเนสก็วางอาหารบนโต๊ะซะมากมายแต่ว่าบทสนทนาหลังจากนั้นมันก็มีแต่ความเชื่อเฉือนการหักหลังและเธอก็บอกว่าจะสร้างโรงแรมใหญ่ที่นี่ไม่เห็นใจอีกสองครอบครัวที่อยู่อาศัยที่นี่เหมือนกันแล้วก็ยังบอกอีกว่าเธอไม่อยากจะมีลูกทั้งที่มาร์กาเร็ตเพิ่งคลอดลูกออกมาและสุดท้ายเธอก็พูดจาถักถางโดล่าที่อยากจะมีลูกแต่ก็ยังไม่มีเพราะคิดว่าลิกเตอร์ไม่มีน้ำยาลิกเตอร์ก็เลยบอกนะครับว่ามันเป็นเพราะโดล่าตัดมดลูกออกไปต่างหากและนั่นก็เลยทำให้โดล่าเนี่ยเดินออกไปจากโต๊ะอาหารทันทีแต่ว่าในตอนนั้นหมาป่าที่บารอนเนสฝึกเอาไว้ก็ได้พุ่งจะมากัดโดล่านะครับเพราะว่าเธอฝึกให้มันคอยรับใช้ที่โต๊ะอาหารแล้วจากนั้นที่โต๊ะอาหารก็เริ่มวุ่นวายกันขึ้น เพราะว่าบารอนเนสแสดงความเป็นเจ้าของที่ดินบนเกาะฟลอรินาแห่งนี้ เธอบอกกับลิกเตอร์ว่าเธอได้รับอนุญาตจากผู้ว่าแล้ว ให้เธอใช้ที่ดินผืนนี้สร้างโรงแรมได้ แล้วเธอก็จะเป็นเจ้าของมันทั้งหมด นั่นก็เลยทำให้ลิกเตอร์ไม่พอใจมากนะครับ เพราะว่าเขาบุกเบิกมันมาตั้งแต่ต้น แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าบารอนเนสเธอมีปืน เธอก็เลยเอาปืนออกมาขู่ทุกคนนะครับ จนทุกคนถอยกลับบ้านกันหมด รวมไปถึงมาร์กาเร็ตด้วย ที่เธอเป็นห่วงชีวิตลูกน้อยมาก แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่บ้านของมาร์กาเร็ตนะครับ ลิกเตอร์ได้มาขอยืมปืนจากไฮเพื่อแลกกับข้าวสาร ไม่รู้ว่าลิกเตอร์จะเอาปืนไปทำอะไร แต่ว่าคืนนั้นเขาก็ได้เอาปืนออกมายิงหมูป่ากลางดึก ทั้งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เขายังใช้ชีวิตต่อและเขียนหนังสือของเขาต่อไป ส่วนครอบครัวของไฮก็ยังใช้ชีวิตได้ดี เพราะพวกเขาช่วยกันเลี้ยงดูลูก และก็ช่วยกันทำมาหากิน จนกระทั่งวันหนึ่งลูดี้ได้เดินมาที่บ้านของไฮนะครับ เพื่อมาขออาหารกับมาร์กาเร็ตกิน ลูดี้ก็เลยเล่าเรื่องราวของบารอนเนสให้ฟัง ว่าบารอนเนสน่ะเป็นคนที่ปลอมมาก เธอไม่ได้ร่ำรวยแล้วก็ไม่ได้ฉลาดอย่างที่คิดเอาไว้ และพอลูดี้กลับมาถึงบ้าน เขาก็เลยทะเลาะกับบารอนเนส ลูดี้ก็เลยบอกบารอนเนสไปตรงๆ ว่าเธอไม่ได้มีดีอะไรเลย จนเป็นเรื่องแตกหักกัน แล้วลูดี้ก็ถูกโรเบิร์ตต่อยจนสลบไป ดูเหมือนว่าทั้งสามครอบครัวพยายามจะอยู่ให้รอด จะมีก็แต่ฝั่งของบารอนเนสเท่านั้นที่จ้องจะเอาเปรียบคนอื่น และคิดจะครอบครองพื้นที่อยู่ฝ่ายเดียว แล้วหลังจากนั้นไม่นาน อลัน เจ้าของเรือยอชต์ขนาดใหญ่ มหาเศรษฐีจากฮอลลีวูด ก็ได้เดินทางมาที่เกาะฟลอริดานะครับ เขามาเพื่อเยี่ยมเยียนลิกเตอร์ อลันน่ะเป็นแฟนคลับของลิกเตอร์ และก็ได้พาคณะมาท่องเที่ยวที่นี่ด้วย แล้วในคืนนั้น อลันก็ได้จัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ มีอาหารมื้อใหญ่และมีดนตรีให้ทุกคนฟัง เขาบอกว่าเขาอะนับถือลิกเตอร์และโดล่ามาก ที่ใจกล้าบ้าบิ่น ออกมาบุกเบิกสร้างรากฐานใหม่ และเขียนหนังสือจนดังเป็นที่รู้จัก อลันเนี่ยยังชื่นชมไฮและมาร์เกร็ตที่สร้างครอบครัวและสามารถคลอดลูกออกมาได้เป็นประชากรคนแรกบนเกาะ และคนสุดท้าย อลันก็ชื่นชมบารอนเนสที่กล้าฝันและเดินทางมาที่เกาะแห่งนี้ แต่บารอนเนสอ่ะเธอก็แกล้งซาบซึ้งใจนะครับ ทั้งที่ในใจเธอต้องการจะเอาเปรียบเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเวลา แล้วในคืนนั้นบารอนเนสก็พยายามยื้อให้อลันอยู่ต่อ เพื่อจะให้เขารอดูโครงการโรงแรมของเธอ เธอแค่อยากจะยุยวนมหาเศรษฐี เพื่อให้ได้เขาเป็นของเธอ ถึงขนาดที่เธอยอมให้อลันจับหน้าอก แต่อลันก็เป็นคนแรกที่ไม่ยอมเล่นด้วยกับเธอ ไม่ยอมมีเซ็กกับเธอ เขากลับไปเตรียมข้าวของเพื่อออกเดินทางต่อไปทำให้บารอนเนสไม่พอใจมาก ที่เศรษฐีอย่างอลันไม่หลงเสน่ห์ของเธอ พอเช้าวันต่อมา อลันก็ออกเรือเดินทางจากไป ทิ้งให้บารอนเนสต้องทรมานใจอยู่อย่างนั้น แล้วต่อมาลิกเตอร์กับไฮก็ร่วมมือกันนะครับเพื่อจะขับไล่บาโลเนสออกไปจากเกาะแต่บาโลเนสเธอก็ไม่ยอมเธอบอกว่าพื้นที่เกาะนี้เป็นของเธอเธอชักปืนออกมาสู้มาร์กาเร็ตก็เลยรีบมาห้ามทุกคนเอาไว้แต่ว่าบาโลเนสมีพวกและก็มีทรัพยากรมากกว่าก็เลยทำให้ไฮลิกเตอร์สู้ไม่ได้ขณะเดียวกันบาโลเนสก็วางแผนหลอกใช้ลูดี้นะครับให้เขาออกไปทำลายแหล่งน้ำแล้วก็ปล่อยลาของโดล่าพอตกดึกก็ให้บุกไปในพื้นที่ของไฮทำให้ไฮเนี่ยเผลอยิงลาของโดล่าตายไปแบบที่เขาไม่ได้ตั้งใจกะจะให้สองบ้านนะแตกแยกกันซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนของเธอนะครับพอโดล่าหาลาของตัวเองไม่เจอเธอก็เลยไปตามหาที่บ้านของไฮไฮก็เลยสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าลาของโดล่าไปเองแต่เขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วจังหวะที่ไฮกับลิกเตอร์กำลังจะมีเรื่องกันอยู่นั้นพวกเขาก็มองเห็นลูดี้พอดีก็เลยตามลูดี้ไปนะครับจนมารู้ความจริงจากปากของลูดี้ว่าบาโลเนสเป็นคนวางแผนทั้งหมดให้ลิกเตอร์และไฮทะเลาะกันเพื่อเธอจะได้ครอบครองที่นี่เอาไว้คนเดียวพอได้ฟังแบบนั้นทั้งคู่ก็เลยร่วมมือกันเพื่อจะไปเคลียร์กับบาโลเนสต่อหน้าแต่ว่าพอไปถึงก็เจอกับโรเบิร์ตที่คอยคุ้มกันบาโลเนสอยู่โรเบิร์ตวิ่งออกมาทั้งที่เปลือยกายคาดว่าพวกเขากำลังเริงรักกันอยู่แน่ๆแต่ว่าก็ไม่มีใครยอมใครนะครับพอไฮสบโอกาสเขาก็พลั้งมือฆ่าโรเบิร์ตไปโดยไม่ตั้งใจตอนนี้ก็เหลือแค่บาโลเนสคนเดียวเท่านั้นแล้วในที่นี้พวกเขาก็ค่อยๆไปหาเธอบาโลเนสก็เข้ามากอดไฮนะครับแกล้งทำเป็นว่าเธออยู่ข้างทุกคนเธอเสนอหุ้นโรงแรมที่จะสร้างให้กับทุกคนแล้วก็เสนอทุกอย่างที่จะทำให้เธอรอดไปได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วลิกเตอร์ก็ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้นเขาตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวยิงเข้าที่หัวของบาโลเนสทันทีเพื่อจัดการหญิงสาวที่เห็นแก่ตัวคนนี้ออกไปจากเกาะแล้วศพของโรเบิร์ตกับบาโลเนสก็ได้ถูกโยนลงเหวไปพวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับภรรยาของพวกเขาเพราะว่ากลัวว่าพวกเธอจะไม่เห็นด้วยนั่นเอง แล้วคืนนั้นพอไฮกลับมาบ้านมาร์กาเร็ตก็ยังมีความสงสัยบางอย่างอยู่นะครับพอตอนเช้าลูดี้ก็กุเรื่องขึ้นมาว่าทั้งสองคนได้หนีออกไปจากเกาะแล้วเพื่อให้มาร์กาเร็ตกับโดล่าไม่สงสัยแต่เรื่องมันกลับวุ่นวายไปมากกว่านั้นเพราะว่ามาร์กาเร็ตรู้ว่าลิกเตอร์เป็นคนฆ่าบาโลเนสแต่เขากลับเขียนจดหมายไปบอกคนนอกเกาะโดยโยนความผิดว่าไฮนั่นแหละเป็นคนฆ่าบาโลเนสเพื่อจะไล่ครอบครัวของไฮให้ออกไปจากเกาะนี้แต่ว่าในคืนที่เกิดเหตุพอมาร์กาเร็ตได้ยินเสียงปืนเธอก็พอเดาออกว่าลิกเตอร์เป็นคนทำเพราะว่าเธอนับลูกกระสุนในปืนของไฮดูแล้วว่ามันยังอยู่ครบดีมาร์กาเร็ตก็เลยบอกโดล่านะครับว่าลิกเตอร์เป็นคนทำแต่โดล่าก็ไม่เชื่อทันทีเพราะเธอคิดว่าลิกเตอร์ใช้ชีวิตมาแบบไม่ใช้ปืนมาโดยตลอดแต่พอโดล่ากลับมาถึงบ้านลิกเตอร์ก็เปลี่ยนไป เขาได้บอกกับภรรยาว่าเขาเพิ่งรู้ความจริงของมนุษย์ ว่ามนุษย์ไม่ควรฝืนธรรมชาติ ต้องกินต้องฆ่าต้องมีเซ็กโดล่าก็เลยผิดหวังที่ลิกเตอร์เปลี่ยนอุดมการณ์นะครับ เลยทำอาหารให้เขากินจากไก่ที่เน่าตายไปแล้ว ไก่พวกนั้นน่ะมันน่าจะเป็นโรคจนลิกเตอร์ป่วยด้วยอาหารเป็นพิษ และเขาก็ตายในเวลาต่อมา จากนั้นเวลาก็ผ่านไปนานจนถึงฤดูใบไม้ร่วง ครอบครัวของไฮยังใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะ ผู้ว่าก็เดินทางมาที่บ้านของไฮนะครับ เขาสอบสวนทุกคน เพราะก่อนหน้านี้ลิกเตอร์เป็นคนเขียนจดหมายส่งมาให้ทางการ ว่าไฮเนี่ยเป็นคนฆ่าบาโรเนส แล้วพอมาร์กาเร็ตถูกสอบสวน เธอก็บอกว่าทำไมถึงสงสัยครอบครัวของเธอ ทั้งที่ครอบครัวเธอไม่เคยมีเรื่องกับใคร มาร์กาเร็ตปฏิเสธทุกอย่างนะครับทำให้ผู้ว่าหันไปเอาผิดกับโดล่า และเดาว่าโดล่าน่าจะสารภาพว่าเธอเป็นคนทำเอง เธอก็เลยถูกผู้ว่าจับตัวออกไปจากเกาะ ส่วนไฮและมาร์กาเร็ตพวกเขาก็เลือกที่จะอาศัยอยู่ที่เกาะฟลอรินาต่อไป เพราะมาร์กาเร็ตตอบว่าที่นี่คือบ้านของพวกเขา ในตอนสุดท้ายครอบครัวของมาร์กาเร็ตคือครอบครัวสุดท้ายนะครับที่อาศัยอยู่ที่เกาะฟลอรินาและศพของบาโรเนสกับโรเบิร์ตก็ไม่มีใครถูกพบ ส่วนโดล่าเธอกลับบ้านไปที่เยอรมัน แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนโดล่าเธอก็เขียนหนังสือและตีพิมพ์เรื่องราวของเกาะแห่งนี้จากมุมมองของเธอเอง ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงไป และมาร์กาเร็ตเธอก็ได้เขียนหนังสือและโต้ตอบกับโดล่าอยู่บ่อยครั้ง ส่วนรูดี้ที่หนีไป เขาก็ไปได้ไม่ถึงไหนก็ต้องตายนะครับ เพราะเรือน้ำมันหมดแล้วก็ถูกคลื่นซัด และมาร์กาเร็ตก็ยังใช้ชีวิตบนเกาะฟลอรินาต่อไป และมาเสียชีวิตในปี สองพัน ด้วยวัย เก้าสิบหก ปี และนี่ก็คือภาพถ่ายมาร์กาเร็ตตัวจริง ส่วนลูกหลานของเธอก็ยังคงอยู่และเปิดโรงแรมเล็กๆรองรับนักท่องเที่ยวที่เกาะฟลอรินาต่อไป แล้วหนังก็ได้จบลง ส่วนข้อคิดที่ได้นะครับ สวรรค์ในอุดมคตินั้นไม่เคยมีอยู่จริง เพราะว่ามนุษย์ได้นำนรกติดตัวไปด้วยเสมอ เราจะเห็นได้จากหนังนะครับ การที่เราพยายามจะสร้างสังคมยูโทเปีย หรือว่าสวนเอเดน ที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์และบริสุทธิ์นั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ตราบใดที่ผู้สร้างยังเป็นมนุษย์อยู่ เพราะว่าแต่ละคนต่างแบกกับความปรารถนาและความเห็นแก่ตัว ความอิจฉาริษยา และอดีตของตัวเองมาด้วยทั้งนั้น สุดท้ายแล้วเกาะสวรรค์ก็ไม่ต่างอะไรจากโลกเก่าที่พวกเขาหนีมา เผลอๆอาจจะเลวร้ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะที่นี่ไม่มีทั้งกฎหมาย หรือว่าสังคมที่คอยควบคุมสัญชาตญาณดิบของมนุษย์เลย แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ